สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ทางเนชั่นทีวีช่อง 22 15:30 น.เป็นต้นไปคุณอยู่กับผมขจรชัย เพชรรัตน์นะครับ หมอความมหาชนวันนี้ท่านผู้ชมครับน่าสนใจมากๆ แล้วน่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมีคู่ชีวิตเป็นชาวต่างชาติ ถึงแม้ว่ากรณีนี้เนี่ยเราจะดูแล้วดูดีแล้วว่าเขามีฐานะเขามีความตั้งใจอยากจะมีครอบครัวกับเราจริงๆแต่ บางทีเขาอาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกเราก็เป็นไปได้เหมือนเคสวันนี้นะครับ ผู้เสียหายของเราวันนี้มา ขอความเป็นธรรมนะครับ เพราะว่าได้ไปคบหาดูใจกับชาวต่างชาติคือชาวจีน ปรากฏว่าชาวจีนก็ดูเหมือนจะเป็น คนที่มีฐานะ แล้วก็มีความมั่นคงทางครอบครัวสูง บอกอยากจะมีลูกกับเธอครับ สุดท้ายเนี่ยพอเธอตั้งครรภ์แล้วก็ไปตรวจเพศลูกมาเป็นลูกสาว หลังจากนั้นผู้ชายขาดการติดต่อแล้วไม่รับผิดชอบอะไรอีกเลย ผู้เสียหายของเรามาร้องเรียน เพราะว่ากลัวว่านี่มันอาจจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพ เกี่ยวกับเรื่องของการต่อเนื่องจากแก๊งอุ้มบุญ มาเป็นแก๊งล่าลูกชายหรือเปล่า ดูในข้อกฎหมายวันนี้จะเอาผิดอย่างไรได้บ้าง มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนท่านผู้ชมครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความยากในหลาย ๆ แง่มุมด้วย วันนี้ขอต้อนรับท่านวิทยากรของเรานะครับ ท่านโกศลวัฒน์อินทุจันทร์ยงอธิบดีอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือกฎหมายแก่ประชาชนสวัสดีท่านโกศลวัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ผู้เสียหายเป็นนามสมมุตินะครับคุณเนยสวัสดีคุณเนยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอบคุณคุณเนยมากที่มาเล่าเรื่องราวให้เราฟัง และให้เป็นวิทยาทานแก่ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ เรื่องราวของคุณเนย คุณเนยไปรู้จักกับคนจีนคนนี้ตั้งแต่มิถุนายนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้จักได้ยังไง
เริ่มต้นมาจากเดือนเมษายนก่อนค่ะ มีแม่สื่อที่เขาอาศัยอยู่คอนโดเดียวกับ ครอบครัวค่ะ
อืม
ที่เขารู้จักครอบครัวมา2-3 ปีแล้ว
ฮะ
อยู่ดีๆเขาก็เกิดความคิดว่าอยากจะแนะนำผู้ชายให้กับลูกสาวบ้านนี้
อืม
เพราะว่าเห็นว่าแบบครอบครัวหนูดีกับเธอจังเลย เธออยากแนะนำคนดีๆให้
ครับ
ก็เลยเริ่มต้นที่จะแนะนำผู้ชายมาให้คุยค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน WeChat เพราะว่าผู้ชายอยู่ประเทศจีนและเราอยู่ที่ประเทศไทย
อ๋อจริงๆแล้วยังไม่เจอตัวแต่ว่าเหมือนให้ contact กันไปก่อน
ใช่ค่ะลองคุยก่อน
แล้วคุยกันผ่าน WeChat ลองคุยกันก่อนพอคุยกันเสร็จปั๊บเหมือนถูกใจ
พอคุยกัน ก็ หลังจากคุยกันได้2 เดือน
ฮะ
2 เดือนที่คุยกันก็เหมือนหนุ่มจีบสาวอะค่ะก็พูดคุยกันตามปกติคุยกันตลอดแทบจะทั้งวันมีวิดีโอคอลมี
อืม
call คุยกันค่ะ แล้วก็หลังจากคุยกันได้ประมาณ2 เดือนฝ่ายชายก็เริ่มที่จะ เข้าสู่กระบวนการที่อยากจะเข้ามาสู่ขอค่ะกับพ่อแม่อยากจะมาทำความรู้จักพ่อแม่เพราะว่าอยากจะแต่งงานกับเธออยากจะมีลูกกับเธอและขอไปเจอครอบครัวหน่อย
นั่นคือ ประมาณเดือนที่3ที่เขาบอกเขารู้สึกว่าคุยเรื่องครอบครัวกับเราแล้ว
เดือนมิถุนาใช่
คุยเรื่องอยากจะมีลูกกับเราแล้ว
ค่ะ
นะหลังจากนั้นเขาบินมาเมืองไทยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือหลังจากคุยกันได้2 เดือนตลอดระยะเวลา2 เดือนเขาจะคุยตลอดว่าเขาแบบอยากมีครอบครัวอยากมีลูกเธอชอบเด็กไหมฉันชอบเด็กมาก
อืม อืม
เออฉันอยากมีลูกอ่ะเรามีลูกกันได้ไหม
อืม
หนูก็เลยบอกเขาว่าก็ถ้าจะมีลูกก็ต้องมาคุยกับพ่อแม่มาสู่ขอสิมาแต่งงานก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเดือนมิถุนาเขาก็เลยมาแล้วก็ได้เจอพ่อแม่แล้วก็พูดคุยว่า
ฮะ
บริสุทธิ์ใจนะอยากมีครอบครัวอยู่ที่ประเทศไทยอยากแต่งงานกับเธออยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้สึกไว้ใจเพราะว่าคนที่แนะนำมาการันตีให้อย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนแม่สื่อก็รู้จักกันมา2-3
ฮะ
ปีแล้วมาการันตีคนคนหนึ่งให้เรามันก็ยิ่งไว้ใจมากกว่าคนเพิ่งเจอกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเอาเวลาของผู้ชายมานับว่ารู้จักกันแค่2 เดือนทำไมแบบ ไปคบเร็วจังก็ต้องบอกว่าคนที่มาการันตีให้คือทางครอบครัวเรารู้จักมา2-3
อืม
ปีแล้วค่ะ
แต่ว่าแม่สื่อนี่ก็คือคนจีนเหมือนกัน
แม่สื่อก็เป็นคนจีนเหมือนกันใช่เขาอยู่คอนโดเดียวกันกับครอบครัวค่ะ
ฮะพอได้เจอตัวจริงอ่ะพอไปเดทกัน มีข้อแบบกังวลใจอะไรกับในตัวเขาไหมหรือมีข้อสงสัยไม่มีข้อพิรุธไหมว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นมิจฉาชีพมาหวังไม่ดีกับเราหรือมาต้องการอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่ามีตรงนี้สะกิดมาในใจไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
คือปกติเป็นคนที่ชอบสังเกตคนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆก็จะรู้สึกได้ไวแต่ว่าคนคนนี้รู้สึกเหมือนเขาแบบ เข้ามาแบบจริงใจจริงๆแล้วเขาสามารถทำให้เราตายใจแล้วก็เชื่อใจได้จริงๆว่า เขาเป็นคนดีจริงๆอะค่ะ
ฮะ
ก็คือแบบไร้ที่ติเลยดีกว่าค่ะ
มา take care เราเป็นผู้ชายอบอุ่นดูใจดี
ใช่ค่ะดูอ่อนโยนค่ะ
ดูอ่อนโยน เราก็หลงเชื่อใจ
ใช่ค่ะ
เพราะเขาก็40กว่า
ใช่
เราขอโทษนะเราก็36
ค่ะ
ก็ต้องการที่จะมีความมั่นคงทางครอบครัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เห็นเขาอายุมากแล้วอยากมีลูกเราเองก็อายุมากแล้วแล้ว
อ่า
การคุยกันแค่2 เดือนก็จริงแต่ว่าการที่มีคนมาช่วยการันตี ความน่าเชื่อถือของเขาอะค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราไว้ใจค่ะแล้วก็
อืม
ตกลงปรงใจที่จะ ร่วมชีวิตกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากโอเคคุณกับผมเนี่ยตกลงปรงใจที่จะมีครอบครัวด้วยกัน
ค่ะ
คุณเนยก็เลยเตรียมแผนการแต่งงาน
ใช่ค่ะก็คือเตรียมวางแผนงานแต่งงานแล้วแต่ว่าตอนแรกยังไม่ได้เซตวันค่ะ
อืม
แค่เขาแค่คุยกับพ่อแม่ว่าอยากมีลูกปีหน้าเป็นปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
ก็อยากมีลูกแต่ว่า เราอะที่ใครหลายๆคน ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงปล่อยให้มีลูกเร็วจังรู้จักผู้ชายได้แค่2
อืม อืม
เดือนเองคืออยากจะบอกว่าด้วยความที่เราอายุ36แล้วร่างกายเราอะไม่ค่อยแข็งแรงเราเป็นนักดื่มที่แบบดื่มเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอายุเยอะแล้ว ฮะ เออ
แล้วก็ในทางการแพทย์เนี่ยด้วยวัยขนาดเราเนี่ยจัดเป็นคนที่จัดเป็นอยู่ในกลุ่มของผู้ที่มีบุตรยากอะค่ะ
ฮะ
ทีนี้การที่เรา ปล่อยแบบปล่อยเลยแล้วกันว่าโอเคเราจะมามีลูกแล้วเราจะแต่งงานกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเราจะท้องได้เมื่อไหร่
อืม
เพราะว่าปีหน้าเป็นปีมังกรไม่ได้คิดว่าวันนี้เลือกที่จะท้องแล้วมันจะท้องได้เลย
อืม
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมันก็ ท้องได้ในเวลาอันรวดเร็วอะค่ะโดยที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เหมือนกันค่ะ
อืม ครับ คือเมื่อท้องแล้วเนี่ยก็เลยวางแผนในการจัด พิธี
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เลือกวันแต่งงานค่ะโดยวันแต่งงานที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกเป็นวันที่9เดือน9คือเราก็เลือกของเราเองอะไรเงี้ยหาฤกษ์อะไรเงี้ยมาเพราะว่า
ฮะ อืม
ท้องแล้วเราก็แต่งงานเพราะว่าในยุคสมัยนี้ค่ะ
ครับ
เราก็เข้าใจได้ว่าโอเคถ้าท้องแล้วคือต้องรีบแต่งคือขอให้ได้แต่งก็พออะไรเงี้ยหนูก็หาวันแต่งงานค่ะวันที่9เดือน9แต่ว่าปรากฏว่าเขาแจ้งว่าไม่สามารถเคลียร์งานที่ประเทศเขาได้ทัน
อืม
แต่ว่าหนูมารู้หนูมาคิดเอาเองได้ทีหลังว่าเป็นเพราะว่าณตอนนั้นเขายังไม่ทราบเพศบุตรมากกว่า
คือตอนที่เขาให้เราเริ่มเตรียมงานแต่ง คุณเนยก็ไปเตรียมคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะคือไปเตรียม ของชำร่วยแต่ว่าเขาอยู่ที่ประเทศจีนก็มีการส่งข้อความคุยตลอดว่าโรงแรมนี้ดีไหม
อา ฮะ
ของชำร่วยอันนี้โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะการ์ดจะเป็นแบบนี้นะซึ่งเขาก็ให้เราจัดแจงทุกอย่างเพราะว่าอย่างที่บอกเขาบอกว่าเขาเป็นแบบคนที่แบบทำงานหนักมากไม่มีเวลาเราก็จัดแจงทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้สำหรับ
ครับ อืม
เขาเพื่อให้เขามาแล้วก็คือมาแต่งอย่างเดียวแล้วพอจบ
อืม
ค่ะ
โดยที่คุณเนยก็บอกว่าโอเคถ้าคุณไม่ว่างคุณทำงานของคุณไปเราสำรองจ่ายออกไปก่อนด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนที่เรารู้สึกว่าตอนแรกเราเตรียมงานเองอะผู้หญิงคนหนึ่งเตรียมงานแต่งด้วยตัวเองท่านผู้ชมครับก็เหนื่อยแล้วสำรองจ่ายไปก่อนเนี่ยประมาณเกือบแสนถูกไหมครับตอนนั้นเอะใจหรือยังว่าเอ๊ะ
ค่ะ
หรือถ้าเขาไม่ให้เราเนี่ยอาจจะโดนหลอกหรือเปล่าตอนนั้นมีความรู้สึกในนั้นไหม
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพเลยค่ะ
เขาทำให้เชื่อขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
คือทุกอย่างมันตายใจมากแล้วก็การที่เราแบบ
เออ
รู้สึกดีกับคนคนนึงแล้วเราจะแบบเป็นผู้ให้โดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะค่ะมันนี่มันก็คืองานของเรา นี่ก็คืองานแต่งของเราสองคน การที่แบบสำรองจ่ายไปก่อนสำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กอะค่ะ
อืม อืม หลังจากนั้นคุณเนยได้ทราบเพศของลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์แต่ในระหว่างนั้น เขาอยู่เมืองจีนครับคุณโกศลวัฒน์
ครับ
ปรากฏว่าพอไปบอกเขาว่าไม่ใช่ผู้ชายเขาทำไงครับ
ก่อนที่จะทราบลูกเรื่องเพศของลูกอะค่ะเขาบินมาที่เมืองไทยหนึ่งครั้งหลังจากรู้ว่าหนูตั้งครรภ์
ฮะ
เพื่อมาถ่ายพรีเวดดิ้ง มาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแล้วก็มันก็ทำให้เรา มั่นใจแล้วว่าโอเคงานแต่งงานกำลังจะมีขึ้นเพราะว่าถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแล้วก็เอาภาพไปใช้ในงานแต่งงานหลังจากถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จ
อืม
แล้วก็มีการคุยกันค่ะเขาก็บอกว่าโอเค9เดือน9ไม่ทัน
อืม
เป็นเลื่อนไปก่อนได้ไหมหนูก็เลยเลื่อนให้เป็นวันที่21ตุลาค่ะ
ครับ ก็
ครับในการมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเนี่ยครับพวกค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการอะไรเขาดูแลให้ไหมครับ
หนูจ่ายเองค่ะ
หนูจ่ายเองด้วย
ใช่ค่ะ ก็พวกค่าตากล้องค่าช่างแต่งหน้าค่ะค่าโรงแรมที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ จ่ายเองอะค่ะคือหนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาโกงอะไรเพราะตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ได้มี ความรู้สึกว่าเขาจะใช่มิจฉาชีพ
ครับ
อืม
จนกระทั่งรู้เพศลูก แล้วเขาไม่มางานแต่งงานในวันที่21ตุลาค่ะ
อืม
คือเขาค่อยๆหายไปเลยหลังจากที่รู้ว่าลูกเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
อืมและตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
คือตอนนี้ก็ส่งข้อความไปแต่ว่าเขาไม่ตอบกลับมาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านหรือเปล่าเพราะว่าใน
อืม
WeChat มันไม่ได้ขึ้นว่าอ่านแล้วเหมือน LINE อะค่ะ
อืม คุณกุศลวัฒน์เรื่องนี้มันค่อนข้างจะฟังแล้วมันเจ็บปวดจริงๆครับผู้หญิงคนหนึ่งตั้งใจจะมีครอบครัวอยากจะมี
ครับ
พ่อแม่ลูก
ครับ
แต่บังเอิญ ผู้ชายที่เขาเลือกในการใช้ชีวิตคู่ดันเป็นมิจฉาชีพอย่างนี้เราเรียกได้ถูกต้องไหม
ครับ ก็คงจะทำให้ข้อมูลที่ น้องให้มาเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชมก็คงจะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็คิดนะครับว่าเกิดอะไรเพราะอย่างถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเนี่ยน้องออกค่าใช้จ่ายเอง
ฮะ อืม
ค่าใช้จ่ายที่ผ่านมาที่เราต้องไปหาหมอไปตรวจครรภ์อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยใครเป็นผู้รับผิดชอบครับ
เขามีการให้ค่าใช้จ่ายมาช่วงแรกของการตั้งครรภ์เลยแบบช่วงแรกเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะเป็นจำนวนเงิน1ครั้ง50,000แล้วก็อีก1ครั้ง100,000
ครับ
ซึ่งระยะเวลาจากตอนนั้นมาจนถึง5เดือนนะคะก็คือ มันหมดแล้วเพราะมันมีค่าตรวจพวกดาวน์ซินโดรมอะไรแบบนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็โรงพยาบาลที่หาก็เป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านที่ราคาค่อนข้างที่จะสูง
ครับ
ครับ
ก็คือเขาแนะนำให้เป็นโรงพยาบาลนั้นมาตั้งแต่แรก
ฮะ อ๋อเขาก็เป็นคนแนะนำว่าถ้าคุณไปฝากครรภ์คุณต้องไปฝากครรภ์โรงพยาบาลนี้นะ
เขาไม่ได้แนะนำว่าฝากโรงพยาบาลนี้แต่เขาบอกว่าให้ฝากให้เอาลูกเขาว่าไปให้หมอที่เก่งๆแบบโรงพยาบาลดีๆดูแลเพราะว่าโรงพยาบาลแบบ
อ่า ฮะ
ที่ประเทศไทยได้ข่าวว่าเป็นโรงพยาบาลดีไม่เหมือนที่ประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับพอฟังดูแล้วเนี่ยจะว่ามาด้วยวิธีการที่แยบยลและวางแผนตั้งแต่เริ่มแรก
ครับ
ก็คงจะไม่ผิดใช่ไหมคุณกุศล
ครับ อันนี้ก็คงเป็นเจตนาที่อยู่ในใจที่อาจจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้
อืม ฮะ
นะครับว่าอยู่ในกลุ่มไหนอะไรกันต่างๆแต่อย่างน้อยนะครับในชั้นต้นก็มีการเข้ามาดูแล นะครับขณะเดียวกันน้องก็แสดงเจตนาถ่ายพรีเวดดิ้งเขาก็ออกค่าใช้จ่ายเอง
อืม
นะครับนี่แปลว่าเขาก็มีความปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ ก็และผลกระทบล่ะครับ หลังจากนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้น นะพอเรารู้ชัดว่าเขาจะอ่าน WeChat เราหรือไม่แต่ไม่ตอบเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องกับครอบครัวน้องมีอะไรบ้างครับ
คือเขาไม่ตอบ WeChat มาถึงตอนนี้ระยะเวลาประมาณ1 เดือนค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราติดต่อเขาไม่ได้เราก็ได้ติดต่อไปทางแม่สื่อเพราะว่าเห็นเขาเป็นผู้นำพาแล้วเขาก็ สนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เพื่อที่จะติดต่อสอบถามว่าผู้ชายคนนี้หายไปไหนเกิดอะไรขึ้นเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าทำไมขาดการติดต่อ
อืม อืม
แม่สื่อก็ เหมือนปฏิเสธความรับผิดชอบหลังจากที่เธอรู้ว่าเด็กในครรภ์เป็นเด็กผู้หญิงอะค่ะ
นั่นหมายความว่าพฤติกรรมตอนเขาเข้ามาหาแรกหลังจากนั้นพอเขารู้ว่าไม่ใช่เพศชายเขาเปลี่ยนไปหมดเลยทั้งผู้ชายแล้วก็ตัวแม่สื่อด้วยท่านผู้ชมเรื่องนี้ยังมีหลายแง่มุมที่ต้องตามกันต่อลงไปถึงทางกฎหมายด้วยว่าเราจะสามารถสร้างความยุติธรรมให้กับคุณเนยได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าหมอความมหาชนครับ
เปลี่ยนไป